ราดหน้าอาหารฝรั่งนะคะ นี่ต้มส้มหัวปลาเดี๋ยวโรยพริกผงกัน มาจ้าพี่น้องคะ วันนี้อาหารนี่พริกผงมาวางไว้เลย สดแซ่บๆตอนบ่ายโมงแล้วนะคะวันเสาร์ สวัสดีค่ะป้าป้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมากินอาหารกลางวันกัน ป้าป้าได้ราดหน้านะ ยายจ๋าได้ต้มปลา หัวปลาแซลมอน ต้มส้ม นะ มาสดกันฮ้อนๆพี่น้องค่ะ เอ้ยฝรั่งเจอราดหน้าเก่าเมื่อวานเมื่อวานแรงเพิ่นกิน เฟรนช์ฟรายกับพอนะคะก็เลยได้กินราดหน้าตอนนี้เนาะ มาจ้า อือหือเห็นน้ำแข็งหนาวๆกลับมาดามนา อ่ะ ใส่พริกลงไปเลย ส้มๆต้มไม่ใส่พริกสดวันนี้แต่ว่าจะมาโรยพริกผง อืม
Tien centimeter.
อ่าย่าวันนี้
En dat dan?
อาเดน่าโอ้วันนี้หิมะตกทางเขาอาเดน่า อ่า สิบเซนติเมตรพะนะ มาพี่น้องขา มาสดนำกัน อ่าสดนำกัน กับหัวปลาแซลมอน ตักข้าวมาหน่อยนึง บ่ายโมงแล้วนะคะสดฮ้อนๆ อืมใส่พริกสะใจบ่พริกผง น้ำลงมาราดก่อน มีเยอะ
Mm.
อืม ป้าป้าเดี๋ยวสั่งให้มาม่าใหม่อีกนะ ฮะนกออเดอร์ อมดาดีอันเดอร์ฟิสเคน มาม่ากินจะหมดแล้วเหลืออีก นกอเลนเอ็นซัก มาทอดบัก อะ
Was al de rest?
โอ้ อีกเอ็ด
Voor u alleen?
อ๋อครั้งที่แล้วมาม่าให้พี่ปองตัวหนึ่งเอ็นเอ็น for พี่ปองอะ two for แม่ is เป็นอะโอ๊บโอ๊บ <laughs> ไปกันนกนักเกียแบบละ มาค่ะพี่น้องขา ฮ้อน มาดูดหัวปลาแซลมอนกัน อืมป้าป้ากิน อันพี่กัน อันรู้แล้วโอ้ฟเราเป็นไงนะไม่ได้ชิมเลยตักราด มา
Smaakt als een banaan.
ยะ en smaakt goed
Mm.
อืมรสชาติอ่อนหน่อยนึง เพราะแต่เช้าไม่ทำให้เผ็ดมากนะ ใส่พริกผงให้ อืม อือหือ นะพี่น้องค่ะ ดูด หัวปลาแซลมอน อืม <laughs> ต้องลุยมือนะ หัวปลาทั้งหัว ตักข้าวมาหน่อยนึง อืม สดน้ำมีแห้ง พริกผงคั่วใหม่ๆหอมๆ มีผักชีหน่อยนึงบ่มีผักชีใบเลื่อยเนาะ ถ้ามีผักชีใบเลื่อยว้าย อืม ว้ายยังฮ้อน อืม มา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  สลัดหลังบ้านนะคะ ดีความคิด แต่นะ
Hm?
อืม
Ja,
แต่พอเนี่ย
da.
อืม อืม เนื้อดีๆก็บ่มากินกับเขา มันต้องกินจั่งซี้ คอลลาเจนป่ะป่ะ อื
Hm?
มมันเออ
Ach, John.
<laughs> คอลลาเจน from แซลมอน อืม ฮ่าสุดยอด อืมพริกขั่วใหม่ๆหอมๆเผ็ดๆ อืมไม่แห้ง อืม เอาตาออกก่อน <laughs>
Zie!
อือหือ
Hm?
สวัสดีครับฝรั่งน้อย อยู่ทำอะไร ฮะ อะไร เต้นใหญ่ ฮะ
Nee,
มาเต้นตรงนี้หน่อยดิมาโชว์ตรงนี้หน่อยดิ
nee,
อือหือฝรั่งน้อยอารมณ์ดีเต้นใหญ่
Kijk eens.
ด้านนี้
Kijk, hij heeft gewonnen.
อืมเล่นเกมชนะมันนะ เอามาเต้นโชว์หน่อยดิ
Nee.
เนี่ย
Ja.
เต้นโชว์หน่อย
Ik heb wel gewonnen.
อืม ดูเนื้อปลาดิแก้มปลา
Yes! Dat is leuk.
อื ม
Dat moet ik doen. Ai. Moet ik je
เล่นเกมได้ก็ happy นะเล่นไม่ได้ก็
Nee.
โมโหนะ
Zij. Maar jij door.
มาม่าไม่เล่นเกมนี่มาม่าไม่ โมโห
Nee, andere dingen, door andere dingen.
มาม่าโมโหอยู่ยำอยู่เล่นเกมแล้วอยู่ไม่ อยู่อารมณ์เสีย
Nee, door, uh, door andere dingen.
อือหือ
Door andere dingen.
อืมต้มก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นขึ้นช่ายหอมหัวใหญ่มะขามเปียกนะบ้านเฮาล่ะอืม
Hm. Goed salad.
หืม
Goed is salad.
ดูหนังปลามาครับพี่น้องค่ะอาหารมื้อแรกวันนี้อืมขาดไม่ได้คือผักกำลังอร่อยขมกำลังดีผักกาดหินบ้านเฮาอืม
Hm. Mhm. Die is goed zo'n beetje pikant, die salade.
ฮะ
Die salade zo'n beetje.
อย่ามันจะไม่ค่อยฉุนมากแต่ omdat geen zon vom kou ook is smaak is minder bitter นะผักหน้าหนาวมันจะเขาเรียกว่าแดดไม่ร้อนเขาก็จะไม่ขมมากอืมสุดยอดอ่ะกลางวันกินข้าวให้อิ่มเย็นจะไปไหนก็หายห่วงไปกินกระจุบกระจิบนิดๆหน่อยๆของฝรั่งก็ไปได้เพราะอาหารไทยเรามันหนักนะวันละเวลาก็ยังดีถ้าไม่กินก่อนไปกลับมาก็วิ่งโหยเลย <laughs> อืม ฝรั่งเขาเฟรนช์ฟรายเขาอิ่มนะ ไอเรากินเฟรนช์ฟรายนี่อืดนะคะ กินเล่นคำสองคำโอเค
Wat is dat?
หืม
Ik weet het niet.
อย่า
Hm.
มาม่ากินไม่อิ่ม ฮับเปีย กินเล่นๆอยู่กินอิ่มเป็นข้าว
Hm. Ja.
อืม เผ็ดสะใจมีแหง กินหัวปลามันก็ต้องลงมือเนาะ พี่น้องเอ้ย ส้มๆเค็มๆ เผ็ดๆงี้มีแหงแต่วันนี้ต้มหัวแซลมอนไม่ได้ตัดปลาร้านะ โอ้ดูเนื้อปลาตรงนี้ อืม แซ่บพี่น้องค่ะ กินหัวปลาอิ่ม ข้าวกินไม่หมด อืมตาปลา อืม อืมกระดูกอ่อน อืม แซ่บปะปะ อืม อืม แซ่บพี่น้อง อิ่มแล้ว อืม แค่นี้ละวันหนึ่ง ข้าวก็ไม่หมด ฝรั่งบ้านนี้กินง่ายนะคะ นี่เราทำอาหารอย่างนี้รอบเย็นก็ต้องหาอะไร
Gaan hier.
นะอิ่มแล้ว
Een chocomel.
It's okay อิ่มก็อิ่มป้าเยอะ
Nee.
อืมอืมเขาบอกกินนะไปกินช็อกโก้จะไปกินราดหน้าไปกินนมช็อกโก้มันไม่เข้ากัน <laughs> ไอเรานึกว่า บอกค้านนี่นึกว่า เออไปไม่หมดเขาบอกว่า ไปยกนมดื่มมันไม่เข้ากันโหแซ่บแล้วพี่น้องค่ะ คลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะคะ สาวเต็มไม้เต็มมือ อืม ขอบคุณทุกกำลังใจตามประสาบ้านๆบ่มีอย่างหรูโชว์สวัสดีครับฝรั่งน้อยสวัสดีครับก่อนเร็วไปเปลี่ยนชุดจะได้ไปทำแก๊สโบมกัน
สวัสดีค่ะ
ไปเปลี่ยนชุดนอนไป
Maar is het niet te vroeg voor kerstboom?
Vandaag number tien เอา
Ja, de twintig gaat dat beginnen, kerst.
แต่โอเค ถ้าไม่ตั้งแก๊สโบมก็ไม่มีของขวัญ โอเค ขี้เกียจอะยูอะปกติซุดเขาจะมาทำยาดามาก็จะแย่งกันนะวันนี้ยาดาไม่สบายไม่มา โอเคค่ะพี่น้องขาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับทางนี้สิ
สวัสดีค่ะ
ฝรั่งยังไม่อิ่ม สวัสดีครับฝรั่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> ยังไม่หมด ด้านนี้เอ็นฮัน
Bye bye.
บายบาย